มาถึงช่วงของข่าวดี ข่าวดีจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิว บทที่ 23 ข้อที่ 1 ถึงข้อที่ 12 ความว่า ครั้งนั้นพระเยซูเจ้าตรัสแก่ประชาชนและบรรดาศิษย์ว่า พวกธรรมาจารย์และชาวฟาริสีนั่งบนธรรมาสน์ของโมเสส ถ้าเขาสั่งสอนเรื่องใดท่านจงปฏิบัติตามเถิด แต่อย่าปฏิบัติตามพฤติกรรมของเขา เพราะเขาพูดแต่ไม่ปฏิบัติ เขามัดสัมภาระหนักวางบนบ่าคนอื่นแต่เขาเองไม่ปรารถนาแม้แต่จะขยับนิ้ว เขาทำกิจการทุกอย่างเพื่อให้คนเห็น เช่น ขยายกลักบรรจุพระวาจาให้ใหญ่ขึ้น ผ้าคลุมของเขามีพู่ยาวกว่าของคนอื่น เขาชอบที่นั่งมีเกียรติในงานเลี้ยง ชอบนั่งแถวหน้าในศาลาธรรม ชอบให้ผู้คนคำนับตามลานสาธารณะ ชอบให้ทุกคนเรียกว่ารับบี ส่วนท่านทั้งหลาย อย่าให้ผู้ใดเรียกว่ารับบี เพราะอาจารย์ของท่านมีเพียงผู้เดียวและทุกคนเป็นพี่น้องกัน ในโลกนี้อย่าเรียกผู้ใดว่าบิดา เพราะว่าพระบิดาของท่านมีเพียงพระองค์เดียว คือพระบิดาในสวรรค์ อย่าให้ผู้ใดเรียกท่านว่าอาจารย์ เพราะพระอาจารย์ของท่านมีเพียงพระองค์เดียว คือพระคริสต์เจ้า ในกลุ่มของท่าน ผู้ใดเป็นใหญ่ จะต้องเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น ผู้ใดที่ยกตนขึ้น จะถูกกดให้ต่ำลง ผู้ใดถ่อมตนลง จะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้นคุณผู้ฟังครับจากบทพระวรสารตามคำบอกเล่าของท่านนักบุญมัทธิววันนี้ พระเยซูเจ้าได้สอนเราว่าอย่าได้ปฏิบัติตามพฤติกรรมของเขา แต่จงทำตามคำสั่งสอนของเขา คุณผู้ฟังครับ ขนบธรรมเนียม ของชาวฟาริสีในยุคนั้น การตีความและก็การนำ พระบัญญัติไปใช้ในชีวิตประจำวันของชาวฟาริสีในวันนี้ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกเขาคิดขึ้น กลายเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเขาเท่าเทียมกับ พระบัญญัติ คุณผู้ฟังครับกฎเกณฑ์ของพวกเขาที่ตั้งขึ้น ใช่ว่าจะไม่ดีไปเสียทั้งหมด บางข้อก็ให้คุณประโยชน์ แต่ว่าเกิดปัญหาเมื่อ ธรรมาจารย์และชาวฟาริสีโดยเฉพาะ ในระดับผู้นำ เกิดปัญหาครับ เมื่อพวกเขาคิดว่าประการแรกต้องยึดกฎเกณฑ์ที่มนุษย์ตั้งขึ้นอย่างเคร่งครัดประหนึ่งพระบัญญัติของพระเจ้า สองบอกให้ประชาชนเชื่อฟังกฎเกณฑ์เหล่านี้แต่ตนเองไม่ปฏิบัติ บอกให้คนอื่นปฏิบัติแต่พวกเขา ไม่ปฏิบัติ วันนี้พระเยซูเจ้า ก็ประณามพวกเขา พวกเขามัดสัมภาระหนักวางบนบ่าคนอื่นแต่พวกเขาเองไม่ปรารถนาแม้แต่จะขยับนิ้ว เห็นไหมครับ บอกให้ ประชาชนเชื่อฟังกฎเกณฑ์และปฏิบัติตามกฎเกณฑ์นี้แต่ตนเองไม่ปฏิบัติตาม อีกประการ ธรรมจารย์และชาวฟาริสีผู้นำ ปฏิบัติตามกฎเกณฑ์มิใช่เพื่อถวายเกียรติแด่พระเจ้าหากแต่เพื่อสร้างภาพพจน์ที่ดี ให้กับตนเองเท่านั้น เขาทำกิจการทุกอย่าง เพื่อให้คนอื่นเห็นเช่นขยายกลักบรรจุพระวาจาให้ใหญ่ขึ้นผ้าคลุมของเขามีพู่ยาวกว่าของคนอื่น เขาชอบนั่งในที่มีเกียรติในงานเลี้ยงชอบนั่งแถวหน้าในศาลาธรรม ชอบให้ผู้คนคำนับตามลานสาธารณะ ชอบให้ทุกคนเรียกว่ารับบี คุณผู้ฟังครับตามปกติแล้วพระเยซูเจ้าไม่ได้ทรงติเตียนหรือตำหนิสิ่งที่พวกเขาสอนแต่อย่างใด หากแต่วันนี้พระองค์ติเตียนสิ่งที่พวกเขาเป็นนั่นก็คือเป็นพวกมือถือสากปากถือศีล กลักบรรจุพระวาจา ในบทพระวรสารวันนี้ เป็นกล่องหนังเล็กๆบรรจุ ข้อ พระคัมภีร์ หรือบรรจุบทพระวรสาร คนที่เคร่งศาสนาเขาจะคาดกลักนี้ไว้ที่หน้าผากหรือที่แขน แต่ว่ากลักนี้คุณผู้ฟังครับ แต่ว่ากลักนี้กลับสำคัญในแง่ ให้สถานภาพแก่ผู้สวมยิ่งกว่าบรรจุความจริงไว้ภายใน ส่วนท่านทั้งหลาย อย่าให้ผู้ใดเรียกว่ารับบี เพราะอาจารย์ของท่านมีเพียงผู้เดียว และทุกคนเป็นพี่น้องกัน ในโลกนี้อย่าเรียกผู้ใดว่าบิดา เพราะ พระบิดาของท่านมีเพียงพระองค์เดียวคือพระบิดาในสวรรค์ อย่าให้ผู้ใดเรียกท่านว่าอาจารย์ เพราะพระอาจารย์ของท่านมีเพียงพระองค์เดียวคือพระคริสต์เจ้า ในกลุ่มของท่าน ผู้ใดเป็นใหญ่จะต้องเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น ผู้ใดที่ยกตนขึ้นจะถูกกดให้ต่ำลง ผู้ใดถ่อมตนลงจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น อีกครั้งหนึ่งวันนี้ อีกครั้งหนึ่งที่พระเยซูเจ้าพระองค์ทรงเปิดโปงท่าทีของคนหน้าซื่อใจคด ของธรรมาจารย์และชาวฟาริสีซึ่งเป็นผู้นำทางศาสนาวันนี้ พวกเขารู้ บทบัญญัติรู้ซึ้งพระคัมภีร์ทุกข้อ แต่พวกเขาไม่ดำเนินชีวิตตามนั้น และไม่สนใจใยดีเรื่องเป็นผู้ ปฏิบัติ สนใจแต่เพียงให้ดูเป็นคนบริสุทธิ์เป็นคนเคร่งศาสนาเท่านั้น ทั้งนี้ เพื่อจะได้รับคำยกย่องสรรเสริญจากผู้คน คุณผู้ฟังครับ จาก ปฏิกิริยาหรือการแสดงออก ของ ธรรมาจารย์และชาวฟาริสีผู้นำทางศาสนายุคนั้น ทำให้เราได้ทราบว่าในยุคปัจจุบันก็มีคนจำนวนมากที่เป็นเหมือน ชาวฟาริสีเป็นเหมือนธรรมาจารย์ในยุคนั้น รู้พระวรสาร รู้บทพระคัมภีร์แต่ไม่ยอมให้ บทพระวรสารเปลี่ยนแปลงชีวิต รู้พระวาจาของพระเจ้าแต่ไม่ยอมให้พระวาจาเปลี่ยนแปลงชีวิต พวกเขาบอกว่าติดตามพระเยซูเจ้า แต่ไม่ได้ดำเนินชีวิตตามมาตรฐานแห่งความรักของพระองค์ คุณผู้ฟังครับคนที่มีชีวิตอย่างนี้ ถือว่าเป็นคนหน้าซื่อใจคด คนที่มีชีวิตและดำเนินชีวิตอย่างนี้ ถือได้ว่าเป็นคนหน้าซื่อใจคด ผู้คนนั้นปรารถนาตำแหน่งผู้นำหากรักตำแหน่งมากยิ่งกว่า จงรักภักดีต่อพระเป็นเจ้า ถือว่า เป็นอันตราย นี่เป็นปัญหาของธรรมาจารย์และชาวฟาริสี วันนี้พระเยซูเจ้าไม่ได้ต่อต้านการเป็นผู้นำไปเสียทั้งหมดครับ ใน สังคมทุกสังคมแม้แต่เราในปัจจุบันก็จำเป็นต้องมีผู้นำ จำเป็นต้องมีผู้นำครับ แต่เราต้องต่อต้านการเป็นผู้นำที่รับใช้ตัวเอง แทนที่จะรับใช้ผู้อื่น วันนี้พระเยซูเจ้าท้าทายบรรทัดฐานของสังคมครับ พระองค์ทรงถือว่าความยิ่งใหญ่มาจากการรับใช้ คือการสละตัวเราเองเพื่อ พระเจ้าและเพื่อผู้อื่น คุณผู้ฟังครับการรับใช้ทำให้เรารู้สึกตระหนักถึงความ ต้องการจำเป็นของผู้อื่นอยู่เสมอ การรับใช้ผู้อื่นทำให้เรายับยั้ง ไม่ให้เราพุ่งความสนใจอยู่ที่ตัวเราเอง เช่นเดียวกับที่พระเยซูเจ้าเสด็จมาในฐานะผู้รับใช้ เช่นเดียวกับที่พระองค์เสด็จมา เพื่อ ไถ่บาปของมนุษยชาติ ผู้ใด เป็นใหญ่ จะต้องเป็นผู้รับใช้ผู้อื่น ผู้ใด ที่ยกตนขึ้นจะถูกกดให้ต่ำลง ผู้ใดถ่อมตนลงจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น บทพระวรสารวันนี้ จึงมีคำถาม มาถึงเราคริสตชนผู้เชื่อ เราแสวงหาความยิ่งใหญ่ชนิดไหน ขอบพระคุณคุณผู้ฟังครับวันนี้หมดเวลาลงแล้วขอความสุขจงเป็นของทุกท่านขอพระอวยพรท่านทุกวันทุกเวลาทุกวินาทีและทุกลมหายใจประสงค์ เนืองทองลาไปก่อนจนกว่าจะพบกันใหม่รักในองค์พระคริสต์เจ้าขอบพระคุณและสวัสดีครับ